นี่สิเป็นยำ
ยำหอยเชอรี่ค่ะ
ยำหอยวลินตอนนี้เตรียมเครื่องอยู่ค่ะ หอมหัวใหญ่กำลังหั่น
อันนี้หั่น
หั่นหอมชีอยู่ค่ะ
จ้ะหั่นหอมชี
จ้า เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดน้ำจิ้มแบบแบบซีฟู้ดเนาะน้องวลินเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดราดเลยเด้อค่ะ หอยเชอรี่ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยน้ำมะนาว ล้างทำความสะอาดในหลายน้ำค่ะต้มสุกแล้วเรียบร้อย อ่าจะเป็น
เกลี่ย เกลี่ยตาออกเรียบร้อย
เนาะล้างทำความสะอาด
จ้ะ
อย่างดีเลยค่ะ อ่าที่นี่เตรียมไว้แล้วก็สิไปทำน้ำน้ำพริกน้ำจิ้ม น้ำจิ้มราดค่ะเฮ็ดน้ำยำราดค่ะ ตอนนี้ตำน้ำพริกค่ะ กระเทียมแม่นบ่น้องวา
ตำกระเทียมค่ะ
ตำกระเทียมค่ะ พอหรือยังเอาเอาพริกใส่บ่
ใส่แล้วค่ะ
อ่าพริกขี้หนูสวนค่ะจากสวนน้องวลิน
โขลกพร้อมกันนี่แหละ
เฮ็ดตำน้ำพริกราด พอบ่น่ะพริกอะพอบ่
พอบ่ล่ะเอ้ยส่งหน่อยอยู่จ้ะ
ซกหน่อยบ่ โอ้บ่พริกหน่อยค่ะ
จ้ะมันต้องเฮ็ดรสจัดๆจังหน่อย
อ๋อจ้ะ แต่ว่าท่านได้เด็ดกลางเอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ แซ่บๆปึ๊บอ่า บ่แหลกดีแล้วค่ะ น้ำตาล ออกจะออกหวานเปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวาน
แล้ว
ออกเปรี้ยวหวาน อืมแซ่บๆ
อืม บังกัน
อ่านี่เป็นผงนัวค่ะลงไป ทำน้ำยำค่ะน้ำยำ ที่จะไปคลุกกับหอย น้ำปลา
ตามด้วยมะนาว
มะนาว
มะนาวมีเม็ดปะนะ
ไม่รู้ลองปาดดูสิ มีอยู่ไหม
แต่มะนาวเจ้าบ่เอ้า
โอ้นี่เห็นมันมะนาวตัวนั้นมันยังไม่ได้เป็นลูกมะนาวอยู่ในสวนนะจ๊ะ
เนี่ย ปาดพิษได้กัน
เออ
สมเนาะน้ำ
อ่าเดี๋ยวรอก่อน ตามไม่เข้ากันเป็นป่ะปะเนี่ย
จ้ะคลุกคลิกกันเข้ากัน
อ่ะอ่ะ คลุกคลิกให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็ชิมแล้วค่ะเนาะชิมออกรส เปรี้ยวหวาน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเราจะได้ไปปรุง ไปราดกับหอย
อ่ะ
เดี๋ยวเติมน้ำอุ่นจักหน่อยค่ะ ให้น้ำมันขลุกขลิกจักหน่อยเนาะ โอเคป่ะพอแล้วเนาะ
พอ จ้ะ
จ้าพอแล้วเพราะว่ามีรสเปรี้ยวหลายแล้ว
น้ำตาลจักหน่อยเนาะ
จ้าเติมน้ำตาลอีกนิดนึงเพราะว่าเปรี้ยวต้องเปรี้ยวหลายอยู่
น้ำปลาได้พอปะ
อ่ะน้ำปลาเติมนิดนึง เดี๋ยวมันน้ำอุ่นลงไปแล้วมันจาง พอแล้วมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคเนาะ
อ่ะค่ะปรุงแล้วเรียบร้อย
ชิมแล้วค่ะ
ชิมก่อน โอเค
โอเคค่ะ เสิร์ฟแล้วค่ะ
เสิร์ฟเลยค่ะ ปลาแซ่บๆเลยค่ะ มาเด้อมากินนำกันค่ะ